สวัสดีจ้าทุกคน เที่ยงแล้วพากันได้หยังกินน้อจ้า ส่วนข้อยก็ทำเมนูง่ายง่ายกินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวอีกแล้วจ้า อันดับแรกเราก็ตำพริกกระเทียมลงไปให้แหลกแบบนี้จ้า แหลกดีแล้วก็พักใส่ถ้วยไว้จ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิไปเตรียมลูกชิ้น หั่นลูกชิ้นไว้จ้า เมนูผัดอีกแล้วจ้ามื้อนี้ เสร็จแล้วก็พักใส่จานไว้เด้อจ้า ข้อยสิพาไปเก็บใบกะเพราจ้าบัดทีนี้ ใบกะเพราก็งามงามดอกพี่น้อง ปลูกเองพืชผักสวนครัวเรานี่ล่ะจ้า ปลูกไว้กินไว้ใช้เรานี่แหละ ต่อไปก็ค้างหม้อจ้า เตรียมเครื่องแล้วแล้วเราก็ค้างหม้อจ้า ใส่น้ำมันใส่เครื่องที่เราโขลกลงไปจ้าเมื่อกี้ ใส่ลงไปเลยจ้า ผัดให้เหลืองหอมจ้าพี่น้อง เหลืองหอมดีแล้วเราก็สิใส่ลูกชิ้นที่เราหั่นไว้เมื่อกี้จ้า ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ผัดจนกว่าลูกชิ้นสิสุกจ้า สุกเรียบร้อยแล้วเราก็สิปรุงรสจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปจ้า ผงชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่จ้า น้ำตาลลงไปจ้า ตามด้วยซอสปรุงรสเราจ้า ที่เด็ดคือน้ำมันหอยจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพราเรามันต้องมีแน่นอนจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนหอมจ้ะพี่น้อง อื้อ หอมคักคักพี่น้องเอ้ย เมนูผัดกะเพราอีกแล้วมื้อนี้จ้า กินผู้เดียวอยู่ง่ายง่ายข้าวสวยร้อนร้อน ตามด้วยใบกะเพราจ้ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เทิงดอกมันล่ะมันจั่งหอมเนาะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ผัดผัดผัดแบบนี้จ้า จนเหลืองหอม อู้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วสิขาดไข่ดาวได้จั่งใดจ้า มีผัดกะเพรามันก็ต้องมีไข่ดาวเนาะจ้า ก็ทอดไข่ดาวแบบนี้ไปเลยจ้า ผัดกะเพราไข่ดาวมันคู่กันอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วจ้าทุกคนยกลงใส่จานได้เลยจ้า น่ากินบ่จ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันจ้า พร้อมกับไข่ดาวของเราค่ะทุกคน แล้วแล้วเราก็สิไปซิมเบิ่งจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่น้อ เฮ็ดเองกินเองจ้าพี่น้อง ไข่ดาวเยิ้มแบบนี้เลย ข้อยมักบักพริกหลายข้อยก็สิกินกินกับบักพริกไปนำจ้า อืม พี่น้องแซ่บหลายเด้อ